สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ สามรัฐที่ผ่านมารัสเซียอังกฤษเยอรมัน เยอรมันเจาะมาสองรอบติดนะครับ เยอรมันเจาะมาสองรอบติด อังกฤษกับเมื่อคืนรัสเซียยังทะโลโถทิมอยู่นะครับเนาะใครชอบเล่นสามรัฐลองพิจารณาดีๆครับ ก็เริ่มมาที่รัสเซียก่อนแล้วกันครับรัสเซียเปิดที่ ลบครับหนึ่งแปดแปดสี่สี่ครับหนึ่งแปดแปดสี่สี่นะครับ เด่นสุดที่ผมจับได้ผมชอบสี่ครับวิ่งบนรูปร่างสี่นะครับ เจาะครับผม สามแปดเก้าสี่ เก้าสี่สามแปด เจ็ดแปดห้าสี่ ห้าสี่เจ็ดแปด เก้าแปดสามสี่ สามสี่เก้าแปดนะครับ ร้อยใส่สี่ต่อครับร้อยใส่สี่ต่อเนาะ แล้วก็ ติดเก้าเก้าไปครับติดเก้าเก้าไปด้วยนะครับเก้าเก้าหนึ่งหางนะ สามตัวครับสี่สี่เก้า สี่เก้าเก้านะครับสี่สามแปด สี่เจ็ดแปด สี่เก้าแปด สี่ห้าสี่ สี่ห้าห้า สี่สามสี่ สี่สามสามนะครับ รัสเซียค่ำคืนนี้ได้แนวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้คู่ของเก้าเก้าเข้ากับสามสาม เก้าเก้ากับสามสามคือคู่กันเนาะแต่ให้ติดเก้าเก้าไปหนึ่งหางก่อนแล้วกันครับ